จอ LCD ของกล้อง Fujifilm เนี่ยสามารถตั้งได้ทั้งความสว่างเฉดสี และสามารถจูนสีไปทางเฉดแดงแล้วก็น้ำเงินเพิ่มเติมได้ เพื่อให้สีของภาพเนี่ยมีความแม่นยำเที่ยงตรงมากที่สุด การปรับตั้งเนี่ยให้ไปที่ Menu Setup Screen Setting LCD Brightness ตั้งความสว่างของภาพโดยดูจากจอภาพ แล้วปรับตั้งระดับแสงที่ไม่จ้าหรือมืดเกินไปนะครับ แล้วตอบโอเค สามารถตั้งความจัดของสีได้ที่ LCD Color เลือกได้บวกลบห้าระดับนะครับ เสร็จแล้วตอบโอเค เลือกเฉดสีนะครับ LCD Color Adjustment ทำการปรับสี R ก็คือ Red สีแดง B ก็คือ Blue สีน้ำเงิน โดยดูจากสเกลสีเทาให้ดูเป็นเทามากที่สุดนะครับ แล้วตอบโอเค